สวัสดีนะคะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ส่วนกรูนี้เราจะมา unbox ของที่เราได้จากเพจที่เราสั่งซื้อประจำก็คือเพจตานรับหิ้วมาดูกันว่าของจากญี่ปุ่นเราได้ของเล่นอะไรกันมาบ้างมากล่องขนาดนี้เลยใหญ่เริ่มเติม บอกก่อนว่าเราอ่ะได้สั่งซื้อมาทั้งหมดแปดรายการด้วยกันมาแล้วอย่างแรกชิ้นน้อยชิ้นน้อยให้ดูกันก่อนอันนี้จะเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อออกมาเป็นตัวได้เนาะของน้องโปเนียวของค่าย studioghibli แพ็คมาดีมากนะคะนี่เราก็สั่งจากตอนที่น้องตาลเขาไปไลฟ์สดที่ร้านดงกุลิเนาะซึ่งเดี๋ยวไว้คลิปถัดไปเราจะมาต่อให้ดูว่ามันจะน่ารักเบอร์ไหนมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ชิ้นต่อมาตุ๊กตาก็มาทุกคน นี่ตุ๊กตาน้องเมจังจากเรื่อง totoro นี่ก็จะเป็นน้องเมจังนะคะใส่ชุดแมวบัสนี่นี่คือชุดชุดของเขาเนาะเป็นชุดแมวบัสไปห้อยมาเลยของใหม่มือหนึ่งแน่นอนชิ้นถัดไปถัดไปคือชิ้นนี้กล่องสุ่ม totoro ที่เป็นเซตผักนะคะถ้าใครที่แบบชอบซื้อพวกของเล่นชิ้นเล็กเนาะพวกกล่องสุ่มอาจจะเห็นอันเนี้ย pre-order กันเยอะมากตาลก็ไปหามาให้เราจนได้นี่หนึ่งเซตก็คือเท่ากับว่าได้เซตนี้มีทั้งหมด หกตัว มายังไม่ถึงครึ่งทางเลยชิ้นต่อไป โมเดลกล่องแมวบัสนั่นเองทุกคนแต่ด้านหน้าก็คือสวยงามชิ้นที่ห้ายังคงเป็นโมเดลกล่องโยมาจากอีกเรื่องหนึ่งแล้วอันนี้เป็น Spirit Away มีน้อง No Face นะคะเซตนี้จะเป็นตุ๊กตาล้มลุก totoro totoro ทั้งสามตัวเนาะ จะมีโชมีชูแล้วก็มีตัว totoro นะคะอันที่เจ็ดยังเป็นตุ๊กตาล้มลุกอยู่แต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้เรื่อง totoro อันนี้เป็น Spirit Away ถัดไปทุกคนจะเป็น สำหรับชิ้นสุดท้ายอันนี้พิเศษกว่าอันอื่นตรงที่ว่าอันนี้เป็นการที่ฝากน้องจับฉลากเนาะที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีแบบแต่ละ shop นะ shop ซูมิโกะ shop ของสนุปปี้อะไรเงี้ยค่ะสนุปปี้ทาวเขาก็จะมีการให้จับฉลากเนอะน้องเขาก็จะไปไลฟ์สดจับฉลากให้เราอันนี้ก็คือแล้วแต่ฉลากเนาะแต่ละร้านว่าแบบราคาเท่าไหร่ ตัวนี้เราเฮงมากเราฝากน้องจับสองฉลากซึ่งแต่ละฉลากอะค่ะพื้นฐานที่ได้ก็คือได้หนึ่งตัวแน่ๆแหละเรามีหนึ่งกล่องที่เรา ดวงดีเราได้สองตัวด้วยกันซึ่งเราได้สองตัวก็คือจะเป็นน้องตัวขาวใส่ใส่ดารุมะชมพูเนาะแล้วก็น้องตัวตัวฟ้าตัวไดโนเสาร์นะคะใส่ดารุมะสีเขียวมองจากข้างหลัง จะเป็นกระปุกออมสินนั่นเองนี่วันนี้เราจะแกะตัวซูมิโกะให้ทุกคนดูเนาะสามตัวตัวแรกจะเป็นน้องเทมปุระทุกคนจะมาเป็นลักษณะของกระปุกออมสินนะเราก็สามารถตั้งโชว์เป็นงานมงคลอันนี้คือน้องตัวสีเขียว น่ารักไม่แพ้กันนี่อันนี้เป็นตัวสีชมพู ตัวสีชมพูตัวสุดท้าย อ่า สำหรับวันนี้ก็อย่างที่เห็นเราก็มา unbox ให้ทุกคนดูนะคะว่าสินค้าที่เราได้จากเพจตานรับหิ้วเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไม่ใช่แค่เหล่าบรรดาตุ๊กตาของเล่นนะคะ น้องก็ยังจะมีแบบอ๋อแล้วก็ไม่ใช่แค่ studioghibli ด้วยน้องจะมีหลาย ๆ เรื่องเนาะทั้งกาชาปองนะคะ อะไรที่เราอยากได้จากญี่ปุ่นถามน้องได้ ถ้าน้องหาได้น้องก็จะไปหามาให้เราสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ คลิปถัดไปเราก็จะมา unbox แต่ละสิ่งนี่แหละที่เราสั่งมาอย่างมากมาย ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ